เอ้าเอ๊ะ
พูดพูดแบบเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเออทำปุ๋ยนะคะจากอะไรนะ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำปุ๋ยนะคะ จากดอกจอกแหนนะคะ หรือว่าดอกแหนแดงนะคะ เราจะใช่มัน
คือแบบว่ากูอะซื้อดอกจอกก็แบบซื้อเป็นขนม
นี่นะคะ เราก็จะมาเก็บเออที่มันที่โรงเรียนนะคะ เก็บอะไรอะ่ะเออเราจะมาเก็บดอกแหนแดงกันที่โรงเรียนนะคะ
เราต้องเติมพลังก่อน ก่อนที่เราจะลงสระลง ก่อนที่เราจะลงสระลง
ก่อนที่เราจะลงสระลง
เรียน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินไปที่สระของโรงเรียนกันนะคะ เพื่อนๆโอเคค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็มืดครึ้มนะคะ แต่ว่าเราทำได้ค่ะ
เราทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาทำปุ๋ยนะคะทำปุ๋ยอะไร
ถูกแล้ว
ใช่
ทำปุ๋ยแหนแดง
ถูก ทำปุ๋ยนะคะ จากดอกจอกแหนหรือว่าดอกแหนแดงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สระของโรงเรียนแล้วนะคะวันนี้ค่ะ
เก็บกัน
ใช่
นะคะ เราไม่มีที่ตักค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะไปหายามกันค่ะ
ทำยาม
เราจะมาถามยามกัน
โอ๊ย
อ๋อนั่นไงยาม จอนใส่กระเป๋าย ามยามเขาเหรอถ้าสมมติยามสวนกลับมาว่าใครจะไปไหน กูนะ
นั่นแหละผมเข้ามาที่นั่นแหละครับข้างในที่ตักพวกจอกพวกแหนในสระนะครับ
มันดูท่ามันเดินนะ แกดิด
ก็ถือไปเรื่อยไปเถอะผมก็วิ่งไปฝั่งโน้นแล้วครับ
ไป หุยเลย
ครับครับ
นี่นะคะ เราจะมารีวิวบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็คือเต็มไปด้วยฝนนะคะ แล้วก็ความมืดครึ้มนะคะ
ใจเอาอะไรอะแก
จบคลิปนี้ก็คือ
เปียกเป็นไข้ <laughs> นี่นะคะ ไปที่สระ
เรารีบวิ่งไหม เราเปียกฝนหมดแล้ว จะไปตากจองแหนกัน โอ้ย อุ๊ย
ถ้าสมมติว่าสะพานหัก
ตรงนี้ภาพสวยมากเลย
เรากลับไม่ได้ทำไงอะ
ฮะ
ถ้าสะพานหักแล้วเรากลับไม่ได้
ว่ายน้ำกลับสิรออะไรล่ะ
เสื้อขาวแบบนั้นด้วยนะ
เสื้อไม่เท่าไหร่กลับให้ได้ก่อน
Okay. Yeah.
แล้วก็เป็นรวมเป็น
ใช่ป่ะว่าเขาเพิ่งเคยมาตรงนี้ครั้งแรก
วางฮาวายด้วยนะ
กูทำกันมันตกอะ
เราทำได้ค่ะ
เพราะเขาเคยมาตรงนี้ครั้งแรกเลย
จริงเหรอดีใจด้วยนะ
เฮ้ยอีดอกแย่โคตรหยีอะ
อุ้ยเยอะเลยอ่ะ อ๋อที่มันเห็น
ครูนายครู
อยากจะฝากบอกคุณนายนะคะว่าคุณนายต้องภูมิใจเพราะอยู่บ้านหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
คนที่บ้านไม่มีไง
มีเดินไปเพื่อนหน่อยดีวะ โอ้ยไม่ใช่ถึงอะไร
เดินไปเลยค่ะ
อยากเจอดอกบัว
อุ้ยแล้วก็ไม่มีใครช่วยถือยืนครับ ยืนครับ
เราทำได้ค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราเก็บเออดอกไม่ใช่สิจอกแหนหรือแหนแดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาตากแดดค่ะทุกคน แดดเริ่มออกแล้ว
ถึง ใช่แต่ว่าแดดยังก็ ก็ยังไม่ค่อยแห้ง
ใช่เพราะ
มันต้องรอจนกว่าจะแห้ง
เพราะเมื่อเช้ามันครึ้มนะคะ ตอนนี้แดดแดดเพิ่งออกเราก็เลยเอามาตาก อันยองสวัส <laughs> อันยองสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันที่บ้านของขนมเอแคร์นะคะ ก็คือวันนั้นนะคะที่เราไปเอาจอกแหนกันมานะคะ มันตากแดดไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันนั้นฝนตกทั้งวันนะคะ แดดไม่ออก แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาตากที่บ้านแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ เออมันคืออะไรวะ เออ น้ำมูลนะคะ ขี้เดือนนะคะ มันคือน้ำหมักมูลขี้เดือน โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ ต้องใส่ถุงมือก่อน
ใส่ยังไงวะ เอาไปก่อนก็ได้นะแพลวเขินจัง
เนี่ยค่ะ ปิดยี่ห้อไว้ก่อน โอเคค่ะ ไม่ผสมเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวมันแฉะเกิน โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมอันนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปใส่ต้นไม้ที่บ้านเรานะคะ ตามมาเลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา พอหนูเอาใส่ต้นกะเพรานะ มะนาวมันอยู่อีกฝั่งนึงอะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาไปใส่ทำเป็นบรรจุภัณฑ์ได้นะคะ บรรจุภัณฑ์คืออะไรวะ ผลิตภัณฑ์อ้อย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอเอางานของเรานะคะ ไปใส่เออบรรจุภัณฑ์นะคะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย